ประเทศไทยต้องการความชัดเจน การเจรจาภาษีทรัมป์กับสหรัฐถูกระงับอย่างกระทันหัน ทำให้ภาคเอกชนวิตกกังวลและถูกกระทบเช่นกัน การละเมิดอธิปไตยและการตอบโต้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบริเวณห้วยตามาเรียจังหวัดศรีสะเกษเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ จากการเหยียบทุ่นระเบิด ซึ่งรัฐบาลไทยมองว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยที่ไม่อาจยอมรับได้นอกจากนี้ยังเป็นการละเมิดข้อตกลงระหว่างนายกรัฐมนตรีไทย และนายกรัฐมนตรีกัมพูชาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งมีจุดประสงค์ในการแก้ไขข้อพิพาทเกี่ยวกับเขตแดน การระงับการดำเนินการ สภาความมั่นคงแห่งชาติได้มีมติ ให้ระงับการดำเนินการตามข้อตกลงร่วมกันนี้ทันที และเรียกร้องให้กัมพูชาออกคำขอโทษ พร้อมกับการป้องกันเพื่อป้องกันการเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคต แต่กัมพูชาไม่ได้ตอบรับและอ้างว่าทุ่นระเบิดเป็นทุ่นเก่ากระทั่งยังเกิดเหตุการณ์ที่กำลังจะยิงปืนระดมเข้าฝั่งไทย ในสระแก้ว ซึ่งทำให้ฝ่ายไทยต้องตอบโต้ยิงกลับกัมพูชาจึงออกข่าวว่าฝ่ายไทยใช้ความรุนแรงกับพลเรือน การเจรจาภาษีทรัมป์และการระงับ นายกรัฐมนตรีไทยได้เขียนจดหมายถึงประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เพื่อชี้แจงเหตุการณ์และยืนยันว่ากัมพูชาละเมิดข้อตกลงร่วมกัน ซึ่งส่งผลให้กระบวนการที่จะนำไปสู่สันติภาพถูกระงับ แต่ในค่ำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ประเทศไทยได้รับหนังสือจากรองผู้แทนการค้าสหรัฐ USTR ขอระงับการเจรจาภาษีทรัมป์ชั่วคราว ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเรียกเก็บภาษีตอบโต้ร้อยละสิบเก้าที่ลงนามในกรอบการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยและสหรัฐ USTR ระบุว่าการเจรจาจะสามารถดำเนินได้อีกเมื่อไทย ให้คำมั่นถึงการปฏิบัติตามข้อตกลงร่วมกัน หรือกระทั่งบีบบังคับไทย ให้ยกเลิกการระงับการดำเนินการข้อตกลงนี้ ซึ่งการกระทำนี้เกิดขึ้นทั้งๆที่ไทยเป็นฝ่ายถูกกัมพูชาละเมิดอธิปไตย ความกังวลของภาคเอกชน การระงับการเจรจาภาษีทรัมป์ทำให้ภาคเอกชนวิตกกังวลตลาดสหรัฐ เป็นตลาดส่งออกที่สำคัญของไทย และการไม่แน่นอนในอัตราภาษีร้อยและสิบเก้าทำให้เกิดความไม่มั่นใจ อาจเป็นเพราะสหรัฐกำลังใช้เรื่องทวิภาคีเพื่อแก้ปัญหาระหว่างไทย และกัมพูชาและเชื่อมโยงกับประเด็นทางการค้า การเจรจาการคุยระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีไทย แต่การเจรจาภาษีทรัมป์กลับมีการเจรจาการคุยระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และนายกรัฐมนตรีไทย ทั้งสองฝ่ายตกลงว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิด เป็นประเด็นสำคัญที่ต้องดำเนินการต่อไป และประธานาธิบดีทรัมป์ยืนยันว่าไม่มีเจตนาที่จะใช้เรื่องทวิภาคีในการแก้ปัญหาระหว่างประเทศ แต่ถึงตอนนี้การเจรจาภาษีทรัมป์ก็ยังไม่มีการตอบรับจาก USTR อย่างที่คาดหวัง